ถ้า stream ซ้อนกันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ได้ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ Test Live เล่นเกมอะไรก็ได้ตามใจฉัน ใครเขียนว่าให้เพชรเลย โอเคถ้า stream สดอยู่ โอ้โห ภาพ
เทสลิฟเล่นเกมไรก็ได้ตามใจฉัน
ภาพได้อยู่
ใครเขียนว่าให้เพชรเลย
ภาพได้แต่
โอเคถ้า stream สด
กลาง
แหลก
อยู่โอ้โหภาพ
เฮ้ยลื่นเว้ย
เล่นเกมไรก็ได้ตามใจฉัน
ภาพได้อยู่
ใครเขียนว่าให้
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เฮ้ยใต้ลื่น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 
เอ็ดเค
ภาพได้แต่ในเกมอะไรกัน
กลาง เฮ้ยลื่นเว้ย
ใน YouTube คนลื่นนี่โอ้ย ได้เว้ย
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เฮ้ยใต้ลื่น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 
เอ็ดเค
ภาพได้แต่ ในเกมอะไรกัน
เฮ้ยลื่นเว้ย
ใน YouTube คนลื่นนี่โอ้ย ได้เว้ย
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
ไอ้ต้าไม่ได้เปิดเสียงไมค์ในนี่ใน OBS เลย
เค
ในเกมอะไรกัน
เฮ้ย อิจฉาว่ะ
อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว
เปิดที่
ได้ยินไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยวลองไปดูในคลิป
ลื่นนี่โอ้ย
ได้ยินไหมโจในคลิป
ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อิจฉาว่ะไอ้เหี้ย ไปแล้วกู
<laughs> แหลกชิบหายในเกม โอ้โหวางจริง ตายหาแหลกเลย ลองเอาแค่ normal เลย แหลกไอ้สัส
ไอ้ต้า อ่านคอมเมนต์ด้วย มีเด็กมาคอมเมนต์แล้วอ่ะ
อ่านหาเลย แหลกจริงไอ้สัสในเกม หาโคตรแหลก เดี๋ยวลองปิด stream สักแป๊บนะ
ไม่ต้องปิด ตอบ normal หมดเลย
แหลกไอ้เหี้ย แล้วแบบสมมุติถ้าเกิดรีไปนี่มันจะแคปหน้าจออะไรอะ
มันจะเป็นหน้าดำ
สมมุติถ้าเกิดรีไปนี่มันจะแคปหน้าจออะไรอะ
รียังหน้าดำ
รีแล้วรีแล้วเข้า
เอาเป็น Windows นั้นดิ
สมมุติถ้าเกิดรีไป
เอาเป็น Monitor Mode อะ
แมวเหี้ยหน้าจออะไรอะ
รียังหน้าดำ
รีแล้วรีแล้ว
เอาเป็น Windows นั้นดิ เอาเป็น Monitor Mode อะ
แมวเหี้ยหน้าจออะไร
รียังหน้าดำ
รีแล้วรีแล้ว
เอาเป็น Windows นั้นดิ เอาเป็น Monitor Mode อะ
แมวเหี้ย
ไอ้ต้ามาเล่นกับกูมา ลงไฮมา
มา ไม่มีตังค์
ต้าอ่านไอ้ต้าอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
ไอโจเพื่อนทักมาไม่ใช่กู
ต้ามาเล่นกับกูมา ลงไฮใครวะ
ใครไม่รู้ Love you Love you love
ต้าอ่านไอ้ต้าอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ ใครเหรอครับ
ไอโจเพื่อนทักมาไม่ใช่กู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครไม่รู้ Love you
มีไม่ทราบว่าใครครับ
Love you love
ต้าไอ้ต้าอ่าน
แต่ภาพมันแตกนะเดี๋ยว
ไม่แตกนะได้อยู่ ถ้าให้กู stream อ่ะ แตกกว่านี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ Love you Love you ทุกคนครับผม What the fuck my friend โอ้ยน่าทำเป็นช่วงพี่ต้า stream สด <laughs> เล่นออนไลน์ดีครับ ก็นี่ออนไลน์แม่ต้าออนไลน์
ได้โปรดได้
ออนไลน์ครับนี่ออนไลน์ครับ
หากตัวจริงๆมา ได้โปรด
จริงๆแล้วผมยิงแต่ยิงแล้วผมแอบว่าจะรับลูกคู่คุณแฟนคุณยิงผมตาย จะใส่ชุดอะไร ลองมาให้ผมถ่าย จะฟังเสียงพวกอารมณ์คงคลายคลายอายยายยาสักวันหากคุณตาย
ตัวไอเพชรเนี่ย
ไม่เสียใจเพชรมันงอนแล้ว
ไอเล่จูก็ได้
เพชรบอกทุกคน stream สดได้ แต่กู stream ไม่ได้ <laughs> เพชรบอกกูงอนแล้ว คนจูบฉันไม่มีคิสคิสวันมอทไรไม่หาย อย่าลืม อย่าลืม
เดี๋ยวไปหนึ่งกูโทรหาอยู่
แค่ตูดฉัน Hobi kiss S S Big S S one more time ไอ้ต้ามาช่วยทำให้หน่อยมาเร็ว
ให้กระโปงกูไม่อยากลง
เออเร็วมาช่วยหน่อย เออ
ดูตังค์ดิมีอยู่10,000ไอ้สัส
มีอยู่ 100เดียวอ่ะไม่บ่น
หาย ตอนแรกกูมีอยู่0 บาทเลย พอกูพับจอแล้วมันจะค้าง
ต้า เสียงกระตุกจริงเมื่อกี้
นี่เสียงกระตุกเลยไหมโจ
หายแล้ว
How you doing?
ไอ้บ้าน
Listen.
กูปรับค่าเน็ต
ไปนู่นหมดแล้วอ่ะ
จังนี่
ก็เหยียบ เยี่ยม
Maybe you'd be interested. Personally, I wouldn't touch it with.
Time out joining มันเกิดจากอะไรวะ
ดูอ่ะ
ไอ้ต้าเจจอยมาเซิร์ฟเราได้ไหม
แป๊บนึง
You have good taste. I can tell.
ต้าอยู่เซิร์ฟอะไรกราฟิกอะไร ไอ้ต้า
16 16
ฮะ
16
อยู่28หาร2เลยพี่น้อง ไอ้แบงค์เป็นอะไรเราวะ
You're going to buy something?
ตามมาช่วยทำให้หน่อยเร็ว
เราปิดยังไงนะ
กดไปที่คลิกขวา
กดเลยเหรอแล้วก็ปิดหน้าจอก่อน
How satisfactory!
นั่นเห็นไอ้เป็นรูปแฟลชไดรฟ์แล้วเป็นสีเขียวๆเป็นรูปอักษรไหม
อันไหนนี่เหรอ
ไม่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 ในแท็บล่างนั่นแหละ นั่นแหละซ้ายสุดนั่นแหละ
คลิก ขวา
Safety Remove Hardware นั่นแหละคลิกขวา กด นั่นแหละ Safety Remove ครับ
ซ้าย
ซื้อขนม
แล้วก็กด Stop
นานชิบหายสัส
เดี๋ยวดิ แล้วก็คลิกที่
โอเค
ไม่ไม่ไม่คลิกที่ Kingston Data Travel นั่นแหละ
ไหน
ไม่ไม่ไม่นั่นแหละ คลิกกดโอเค นั่นแหละเป็นการถอด เป็นการเซฟ
ถ้าเราดึงเลยไม่ได้
ดึงเลยข้อมูลมันเสียเลย
เหรอ
ครับ ครับ ไฮต้า
อืม
มาช่วยทำให้หน่อย เดี๋ยวอินเวดไป ไฮต้า
อืม
มาช่วยทำให้หน่อย เดี๋ยวอินเวดไปอย่างไรนี่ My friend from friend list ตานี่เชิญมา แป๊บ
Oh God, no, please! Okay, I'm going as fast as I can!
ไอ้ตามาช่วยไหม
เดี๋ยวนะ
งั้นขอเล่นไปก่อนนะมีคนมาไม่รู้ใคร
อืม กูไม่มีตังค์จนต้องมาปล้นร้านสะดวกซื้อไปนะ
<laughs> โคตรจน ให้สองเขาให้ทำอะไรอ่ะ
Just take it! Ah,
ไอ้สองยาก
โอ้โหเต็มโหลดทุกเวนั้นโคตรเทพ
โอ้เกาะหมดเลย
stamina shooting
โอ้แหลกว่ะ ไอ้ห่า แหลก
ตอนนี้ต้า stream สดอยู่ไหม
อืม
ไปอ่านคอมเมนต์แป๊บ
ค้างเลยเหี้ย
ตอนนี้ต้า stream สดอยู่ไหม
อืม
ไปอ่านคอมเมนต์แป๊บ
ค้างเลยเหี้ย
เป็น
พับจอแล้วมันจะค้าง
ต้า ดูอยู่หนึ่งคนสองคนใครวะครับ
เสียงกระตุกจิกเมื่อกี้
มึงกับกูเนี่ยสองคนเนี่ย นี่เสียงกระตุกเลย ชัดนะ
ไม่นะถ้าเป็นผู้จัดไม่มี ทำไมเห็นเป็นรถจอดนิ่งอยู่วะ
ไอ้เพชรไปไหนแล้ววะ
ทำไมเห็นรถจอดนิ่งวะ
กูพับจอ
ระบายน้ำ ไม่ต้องเลยพา
ถ้ารถจอดนิ่งกูพับจอโอเคไหม
เมาส์อยู่ไหน ต้องกดไงวะ
เชี่ย เชี่ย
Are you isn't member you are perform the content เงอ เดลี่ แรง18แคลนเพลเยอร์ เซฟตี้ดิโพบล็อก ผมมีแผนอยู่ The Plan อ๋อ
โหลดนานยังวะเหี้ยเข้าด่าน
เออ คอนเฟิร์ม
เชี่ยชนเลย ไอ้ห่า
ไฮ อากุมะ ใช่ไหม ไม่ใช่ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าทิ้งกันดิ เยี่ยม
ได้โปรดได้หรือเปล่า ว้าวมาถึงก็ได้ไฮปล้นธนาคารเลย เดี๋ยว เอ้า โดนเตะไอ้ห่าเอ้ย ฉันรักก็จริง จริงก็ว่า ได้ ไอโจแนะนำไม้หน่อยดิกูว่าจะซื้อไม้งบ 2,000
แล้วตอนนี้ไม่ดีเหรอ
มันของราคาถูกมันแต่ว่ามันสวย ไอ้ห่า ไอโจจบแล้วไอสัตว์เน็ตดาวน์โหลดกู แมปหายเหี้ย
โอ้โห ผม
กูตั้งไว้ 2,000 หมดเลย
อะไรวะ กระตุกว่ะ โอ้โหยิ่งเล่น คอมยิ่งกาก
ได้โปรดได้หรือเปล่า เธอยังรักก็จริง
อืม โอ้โหจะถึงแล้วเนี่ย อ้ายหัวร้อน โอ้โห ไม่พ้นว่ะ โอ้ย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  อ้าว โอเคสร้างให้ตัวเองแต่มาเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนเยี่ยม ตึ๊บ ตึ๊บ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กูปิด stream ก่อนนะโยไม่เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า อืม